ปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้ เห็นว่า ขันธ์ห้าเขาเป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ขันธ์ห้าก็คือไอ้ก้อนร่างกายเนี้ยมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมชาติของเขาอย่าไปยึดถือว่าเป็นเรา ไอ้เวทนาเนี่ยมันต้องสุขต้องทุกข์ต้องเฉยๆเนี่ยนี่ก็เป็นอาการของธรรมชาติมันไม่ใช่เรานะ ไอ้สัญญาที่มันจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างลืมบ้างหลงบ้างเผลอบ้างเนี่ยจำได้มากจำได้น้อยนี่ก็เป็นกระบวนการของธรรมชาติมันไม่ใช่เราเป็นผู้หลงผู้ลืมผู้จำไม่ได้นะ ไอ้ สังขารที่มันปรุงแต่งเป็นความคิดนึกอารมณ์นี่ก็เป็นกระบวนการปรุงแต่งของธรรมชาติคิดด้านบวกด้านลบก็เรื่องของเขาเฮ้อะให้เขาคิดไปเฮ้อะคิดแล้วก็พูดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติส่วนวิญญาณคือผู้รู้เนี่ยนี่ก็เป็นผู้รู้ของเป็นธรรมชาตินะไม่ใช่ เราเป็นผู้ไปรู้นะ ถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่เกิด